เตรียมตัว
เธอช่างงามกว่าใครพูดจากใจไม่ได้แกล้งอำยิ่งกว่านางในฝันไม่มีถ้อยคำจะอธิบายยอมให้เลยหมดตัวอย่างไม่กลัวที่จะอดตายหากไม่มีข้างกายให้ทำอะไรยังไงก็ยอม
เบา
ฉันเป็นเพียงแค่ชายขี้เหงาได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหวอยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้แลกว่านี้ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ความของฉันบินลงไม่อาจฟันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉันแค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝันไม่มีทางได้ฟังเพราะความของฉันไม่คม
ไป
คนที่มีบาปกรรมเจอแต่ความเสียใจประจำมันก็อาจมีเพ้อมีฝันแต่เพียงไม่นานก็คงรู้ตัวขอโทษเธอสักคำหากไปทำให้เธอต้องกลัวที่พูดจาลิ้นรัวลงว่ารักอะไร
มากเลยยอม
ได้เพียงแค่
ใจ
ขี้เหงาได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหวอยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้แต่ว่าทำไมทำไมไม่มา ไวกว่านี้
อืม
ไอ้กอง บีขอคืนสัญญาที่เคยให้กับไอ้กองไว้ บีขอโทษ
นี่นะครับ
แต่ว่าสิบ่ทิมกัน
ตีความนี้นะครับ
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันดิ้นลน
ได้เจอไม้งามยามที่ความ ฉันล้นไม่เงินฝันไม้งามให้ลงมาเป็น
ไม่อาจฝันไม้งามให้ลง มาเป็นของฉัน
เออนี้ร้องด้วย
แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝันไม่มีทางได้ฝันเพราะขวานของฉันไม่คม
แค่ดวงใจที่ขึ้น
Run and roll! เป็น ได้เพียงแค่ชายขี้เหงา
เหงา
ใกล
ได้เจอแล้วสาว
้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้
เราคืนดีกันนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะรักเราคนเดียว
หมดครับ
เราคงไม่รักใครอีกแล้วแน่ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันได้ลงไม่อาจฝันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝันไม่มีทางได้ฝันเพราะขวานของฉันไม่คม แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะฟินคงได้แค
วันที่ เจ็ด เม่ษายน
ฝัน ไม่มีทางได้ฝันเพราะขวานของฉัน
สมาคมแม่บ้านทหารบก สู่ความบันเทิงกัน ฟังเรื่องนางชฎาต่อนะคะ
ไม่ คม
ส่วนพุทธศาสน
หมดทางจะรักกันเพราะขวานของฉันไม่คม
คุณผู้ชมนะคะร่วมกิจกรรมในโครงการเจ็ดสีรวมใจถวายพระพรชัย หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยผู้ที่สนใจสามารถร่วมบริจาคหนังสือใหม่ เพื่อมอบให้กับโรงเรียนพระปริยัติธรรมตามพระราชดำริ
สิงต่อครับผม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมาบริจาคได้ที่ช่องเจ็ดสีหมอชิด ตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แป สาม เจ็ด สาม สอง สี่ สี่ ค่ะ
คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะคะเชิญชวนไปเที่ยวงานกาชาดที่สวนอัมพรกันค่ะพบกับการออกร้านของหน่วยงานต่างๆชิงรางวัลมากมายนะคะและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือที่ซุ้มสมาคมแม่บ้านทหารบกค่ะพบกับดารานักแสดงและผู้ประกาศข่าวจากช่องเจ็ดสีจะรวมตัวไปมอบความสุขความบันเทิงกันที่นั่นและพบกันค่ะส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้สัพเพสังสหิโตโหติคนดีย่อมทำประโยชน์แก่คนทั้งปวง
สิบห้าสิงหาคมครับ ปานาคีหิโซนติการบิดเป็นการมีแต่ความเศร้าโศกครับผม
ปิดท้ายนะคะด้วยภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้ที่ท้องสนามหลวงค่ะนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าจุดเทียนถวายพระพรชัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งพิธีดังกล่าวได้จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมอันเนื่องมาจากมลพิษหรือความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเกิดขึ้นในที่หนึ่งที่ใดก็ตามย่อมส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงที่อื่นๆด้วยเหตุนี้ทุกคนทุกประเทศในโลกจึงย่อมมีส่วนรับผิดชอบอยู่ด้วยกันทั้งในการแก้ไขลดปัญหาและปรับปรุงสร้างเสริมสภาวะแวดล้อมให้กลับคืนมาสู่สภาพอันจะเอื้อต่อการมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขของตนเองและเพื่อนมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว